สวัสดีครับคุณผู้ชม Biztalk Gadget จะมาพรีวิวเจ้า Xiaomi 14 Ultra แบบสั้นๆกันนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวในไทยวันที่ สิบสาม มีนาคม หรือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสจับเครื่องประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นแหละครับ ก็เลยเก็บ footage มาได้ส่วนหนึ่ง ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เจ้า Xiaomi 14 Ultra เนี่ยมันจะไม่ได้มาเฉพาะแค่ตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับกิมมิคเปลี่ยนมือถือให้เป็นกล้อง โดยเขาออกแบบเคสที่เป็นกริปนะครับผมที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกำลังถือกล้อง LEICA อยู่เลยครับ ก็คือจะมีปุ่มชัตเตอร์อยู่ในตำแหน่งเดียวกับเวลาที่เราจับกล้องดิจิตอลนะครับผม แล้วก็มีพอร์ตชาร์จเนี่ยอยู่ที่ตัวเคสด้วย แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับก็คือตรงวงแหวนหน้าเลนส์เนี่ยเขามีเป็นวงแหวนสีต่างๆเนี่ยให้เรามาเปลี่ยนได้ด้วยครับ ซึ่งความเห็นส่วนตัวหลังจากที่ผมได้ลองจับเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาออกแบบมาดีจริงๆนะครับ ตัวกริปเนี่ยพอใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็กระชับมือมากขึ้นครับ ลวดลายก็ถือว่าสวยแล้วก็ดูเป็นสินค้าที่หรูหราเลยนะครับ เวลาเราล้วงออกจากกระเป๋าเนี่ยมากดถ่ายรูปผมรับรองเลยว่าจะต้องมีคนมองแน่นอนแบบเฮ้ยไอ้กล้องตัวนี้มันยี่ห้ออะไรอะแบบนี้ฮะอ่ะลองมาดูสเปคคร่าวๆก่อนเปิดตัวกันนะครับ ก็เจ้า Xiaomi 14 Ultra เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม นะครับผม ส่วน แรม เนี่ยให้มา สิบหก จิก หน้าจอเป็นแบบ AMOLED นะครับ ขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว Refresh Rate ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็รองรับ Dolby Vision กันน้ำกันฝุ่นแบบ ไอ พี หกสิบแปด สำหรับกล้องนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้ง สาม ตัวนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ LEICA ทุกตัวด้วยครับผม กล้องหลักเนี่ยระยะ ยี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหก ตัวที่สอง เลนส์ telephoto ครับ รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด ระยะเทียบเท่ากับกล้อง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวที่สามครับ Ultra Wide ครับ รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็เทียบเท่าระยะ สิบสอง มิลลิเมตร เก็บมุมกว้างได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศาครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด แปด เค สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ขณะที่ถ้าเป็น สี่ เค เนี่ยก็ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีเลยครับผม ส่วนกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ ระยะ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับชาร์จไวที่ เก้าสิบ วัตต์นะครับผม และก็ชาร์จแบบไร้สายที่ แปดสิบ วัตต์ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับผม หลังจากเปิดตัวถ้าได้เครื่องมาทดสอบก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเต็มให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ